สมมติว่าเราเลือกได้ว่าตอนนี้เราอยากจะบอกใครสักคนหนึ่งอยากจะส่งเพลงเนี้ยให้ใครสักคนเราอยากจะส่งให้ใครเป็นพิเศษไหม
หนูจะส่งให้เป็นหนึ่งค่ะหนูอยากเป็นมาตา
ใช่ช่วงนี้ชีอินละครหรอ
สวัสดีเป็นหนึ่งชื่อมาตานะเอออยากให้เธอฟังเพลง I Like Boy ของ four E V นะ
แฮนนาแฮนนานึกออกไหมใครดี
ฝากให้ช่อง Flex เนี่ยค่ะ
เฮ้ย
ให้คนฟังทุกคนรับรู้ไว้ว่า Hannah like boys
เออโตริน
งั้นหนูฝากให้ for I แล้วกันค่ะ ให้ทุกคนรู้ว่า I like boys
น้องพัน
ฝากให้หลายคนได้ไหมคะ
ทำไม
มี S นะมี S เรามี S เรา boys
แล้วโอเค
ได้
ถ้าต้องเลือกหนึ่งคนเหรอ
อืม
หนูจะบอกฟิลิกซ์ Stray Kids
นี่เขา go inter จริง
เพราะว่าหนูชอบเขาแค่นั้นเลยค่ะ
เขาต้องฟังออกใช่ไหมเพราะเพลงเราเป็นภาษาอังกฤษ
เป็นเพลงเราชอบเขา
ฟิลิกซ์ชอบชอบ
ลองส่งไปให้เขาดู
เออ
เอออ่ะโอเค น้องตาออม
หนูเหรอคะ คือถ้าที่นึกนึกออกอ่ะ มันเพิ่งเกิดเหตุการณ์หนึ่งค่ะ
อุ๊ยอันนี้คืออันนี้คือ based on true story เลยเหรอ
หนูน่าจะส่งให้พี่เตอร์ทิวลี่เบิร์ดค่ะ เพราะว่าเมื่อเมื่อคืนหนูลงรูปคู่กับคู่บ่าว แล้วพี่เติร์ดเพิ่งมาไลฟ์ค่ะ ก็น่าจะส่งไปละเนี่ยพี่เติร์ด yeah I like him yeah
แฟนคลับด้านนอกกรี๊ดกันหมดแล้วแหละ
น้องอาอายสู้เขา สู้เขาค่ะ
เออหนูว่าคนเนี้ยหนูต้องบอกจริง
ไหน
จริง
คนไหน
ๆ แม่บอกแม่
ถึงเวลาแล้ว
บอกให้แม่รู้
มันถึงเวลาแล้ว
หนูชอบผู้ชาย
ชอบผู้ชาย
boys
เออ
ก็แบบก็แบบ
หนูชอบ
หนูอยากหนูอยากไม่ใช่แบบหนูอยากไปคอน เอ็น ซี ที Dream หนึ่งสองเจ็ดอยากไป เอ็น เอ เพ
อ๋อ
อยากอยากไปอยากไปทุกคน
ให้หนูไปดูผู้ชายได้แล้วใช่ไหม
อ่าเหมือนบอกว่าหนูชอบเปย์ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแหละพอแบบเมื่อกี้แล้วหนูอยากไปดูคอนหนูอยากไปแบบ enjoy life นะ
เออ
เออ
เออมีความหลากหลายมากๆอ่ะปิดท้ายที่น้องมายอยากจะส่งเพลงนี้ให้ใครดี
โอ้ถ้าถ้านึกถึงผู้ชายจริงๆ ก็คงคิวศูนย์ของหนูค่ะ จองแจฮยอนค่ะ
โอ้ย
แกมันแบบ
ไม่เปลี่ยนใจหรอกนะ
เออเนาะเราต้องเราต้องอยู่ด้วยจินตนาการบ้าง อยู่ด้วยความความหวังของเราบ้าง แล้วบางทีผลงานของเราก็อาจจะเป็นสะพานก็ได้ใครจะไปรู้
มันเคยเกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
เออ